เที่ยวโคกหนองนา
อ๋อ <laughs>
น้องเบตันมาเที่ยวโคกหนองนา ทำอะไรครับ
ค่ะพี่เป็นยังไงบ้าง
ทำอะไรลูก หิน เล่นหินเหรอลูก อาหารหน้าใส่กล้องหน่อยยิ้มยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ อยู่โคกหนองนา อ่ะกับน้องมาตา น้องเบตัน กับคุณยาย คุณตาค่ะยามมื้อแลง อากาศเย็นๆนะคะ อากาศเย็นๆ ค่ะยามมื้อแลง
อืม
อากาศชุ่มชื่น ข้าวเขียวๆนะคะ ข้าวเขียวๆ หน้าน้อย นี่ค่ะ งามบ่พี่น้องนี่ ข้าวกำลังแตกกอ นี่โคกหนองนาสิมีปลูก เทิงโคกเทิงคันแท้ก็สิมีผลไม้ มีต้นไม้ ต้นแคนา ต้นไม้หลายๆอย่างค่ะ อันนี้เครือผักสาบบ้านเฮาหรือผักอิหยังก็ผักอีนูนติ นี่ผักอีนูน นี่ผักอีนูนกำลังงามเลยนี่พี่น้องนี่งาม บ้านเฮาเอิ้นผักสาบ ทางบ้านแม่พัดเอิ้นผักสาบ อันนี้ไทยโคราชหรือทางบ้านอื่นเพิ่นก็สิเอิ้นผักอีนูนกำลังแตกยอดนะคะพี่น้องนี่ งามเลยล่ะใบงาม แล้วก็ นี่ข้างล่าง เบิ่งป่าปื๊ดป่าเข็งป่าเข็งบ้านเฮาค่ะพี่น้องพุ่น อยู่ในน้ำเห็นบ่พุ่น เต็มเลยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศโคกหนองนายามมื้อแลงข้าวกำลังเขียวค่ะพี่น้อง มีบัวสวยๆด้วย ข้าวก็งามค่ะพี่น้อง นั่น ข้าวก็เขียวงาม กำลังแตกกอ นี่คือโคกหนองนาของแท้นะคะพี่น้องพึ่ง พึ่งทำนะคะพึ่งพึ่งเงิน พึ่งปลูกนะคะพึ่งปลูกพึ่งเฮ็ดนะคะเดี๋ยวถ้ามันต้นไม้ใหญ่ไปเรื่อยๆครับงั้นก็สิ อ่าดูดีชุ่มชื่นกว่านี้นะคะอันนี้คือเริ่มต้น เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นคือเริ่มปลูกต้นไม้แม่จ้ะ นี่เริ่มปลูกต้นไม้เป็นผักเป็นต้นมะม่วงต้นลำไยต้นกล้วยต้น อ่า ยางนา สารพัดต้นไม้นะคะเพราะว่าอันนี้เพิ่งเริ่มปลูกมีบักพร้าวมีต้นไผ่ต้นบักข้าวเมา บักเมาบ้านเฮาเนาะ บักเมาต้นขนุน นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศเย็นสบายสบาย มาให้พี่น้องดูมาให้พี่น้อง อ่า เอฟ ซี เฮากดไลค์กดแชร์เด้อ นี่ค่ะพาชมเที่ยวหนองนายามมื้อแลงอากาศเย็นๆค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ โคกหนองนา นี่ค่ะ สวยงามบรรยากาศดีมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้องามๆยามมื้อแลงอากาศเย็นๆเอามาฝากพี่ฝากน้อง นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ